ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้สร้างศาลสถิตยุติธรรมบนผืนดินบริเวณนี้ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองการสถาปนากรุงเทพมหานครครบ หนึ่งร้อย ปี เป็นอาคารแบบนีโอคลาสสิกสองชั้น ขนานไปกับแนวของด้านตะวันออกของท้องสนามหลวง ตรงกลางทำมุกหน้าจั่วแบนแบบวิหารกรีกรองรับด้วยเสาโครินเทียนหกต้น กลางอาคารเป็นหอนาฬิกาสูง สามสิบเจ็ด เมตร ยอดทำเป็นบุษบกแบบไทยประเพณี ส่วนยอดทำเป็นรูปนพศูนย์ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตรา ทรงวางศิลาก่อพระฤกษ์อาคารดังกล่าว ต่อมาได้มีการก่อสร้างครั้งสำคัญในที่ดินผืนนี้ เป็นกลุ่มอาคารสามหลัง อาคารหลังแรกเริ่มสร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยพระสาโรธรัตนนิมมาน สาโรธสุขยาง สถาปนิกกรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบ ใช้เป็นที่ทำการกระทรวงยุติธรรม โดยทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ส่วนอาคารหลังที่สองซึ่งเป็นอาคารศาลอาญากับศาลอุทธรณ์ตั้งอยู่ด้านคลองคูเมืองเดิม กับอาคารหลังที่สามซึ่งเป็นอาคารศาลฎีกาและศาลแพ่งตั้งอยู่ทางด้านถนนราชดำเนินใน สร้างแล้วเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก และ สองพันห้าร้อยหก ตามลำดับ อาคารศาลทั้งสามหลังมีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบโมเดิร์น ลักษณะเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมไม่มีการตกแต่งประดับประดา อันเป็นสัญลักษณ์ของยุคประชาธิปไตยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เว้นแต่อาคารศาลฎีกาซึ่งสร้างขึ้นหลังสุด ยังคงมีการประดับตกแต่งในลักษณะไทยประยุกต์ผสมอยู่ด้วย ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาและกำหนดรูปแบบและปรับปรุงอาคารที่ทำการศาลฎีกาเพื่อให้มีความสง่างามและเหมาะสมแก่การใช้งาน ด้วยศาลฎีกาขณะนั้นมีสภาพคับแคบและทรุดโทรม ครั้นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงวางศิลาฤกษ์ที่ทำการอาคารศาลฎีกาหลังใหม่ แต่การดำเนินการต้องชะงักงันในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื่องจากภาระงบประมาณของชาติในขณะนั้น จนวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นายปัญญาถนอมรอด ประธานศาลฎีกา ได้เสนอโครงการรื้อกลุ่มอาคารศาลริมถนนราชดำเนินใน เพื่อก่อสร้างอาคารศาลฎีกาหลังใหม่ ต่อคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุม การออกแบบก่อสร้างอาคารศาลฎีกาหลังใหม่ใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ที่ดึงรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบจารีตของไทยในอดีตมาเป็นแนวทางหลักในการออกแบบแทนแบบเดิมที่เป็นงานสถาปัตยกรรมแบบโมเดิร์น หลังจากใช้เวลาประมาณ หก ปี อาคารศาลฎีกาหลังใหม่จึงได้ก่อสร้างแล้วเสร็จ และเปิดทำการเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บนผืนดินแห่งประวัติศาสตร์แห่งนี้ อาคารศาลฎีกาหลังใหม่มีความสูง ห้า ชั้น มีพื้นที่ใช้สอย หกหมื่นแปดพัน ตารางเมตร กว้างขวาง ร่มรื่น สง่างาม สอดคล้องกับพื้นที่โดยรอบ ทั้งอาคารตั้งอยู่ติดมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ครั้งใดมีงานพระราชพิธีสำคัญ ตัวอาคารศาลฎีกาทรงไทยประยุกต์หลังนี้ จะปรากฏให้เห็นเป็นเอกลักษณ์ของชาติ และการศาลไทย เป็นความภาคภูมิใจของผู้พิพากษา และข้าราชการศาลยุติธรรมทั้งปวง และเชื่อมั่นได้ว่า อาคารศาลฎีกาหลังนี้ จะถูกใช้ในการทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถของผู้พิพากษา และข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม เพื่ออำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนชาวไทยไปอีกนานเท่านาน